แดดออกบัดนี้เห็นบ่ เมื่อวานก็แบบนี้
แสงแดดมาแล้ว ร้านค้าไปใส่เบิดมาเด้อ
บ่มาได้จังไดอัน เอฟ ซี สิมานี่เนาะ
ทักทายครับ
ว่ามันว่าสินำไปพุ่นเนาะ
ร้านค้าแม่มอนครับหน้าลังหันมิกเด้ออุดหนุนเลยครับ <laughs>
เด็กๆเยอะ
เออ ตีอ่อนทั่วกำลังมาเลย <laughs> สถานที่แคบจักหน่อย เออคนได้คนคลองแบกเขาทั้งใน รถเขาบ่ได้ถึง เบื้องหน้าเบื้องหลังคนไว้ครับเบื้องเบื้องหน้ามันครับ บักเนี่ยเบื้องเบื้องหน้าครับเยอะเบื้องหลังมันครับ เกลื่อนเลย <laughs> จานนักดนตรีครับโซ่เครื่องปอนะครับ บาวเป็ดครับ นะครับฮะทำเป็ด ทำเป็ด เอายืนทากันยังคนละข้างเด้อ เบื้องซ้ายมันเด้อดึงขึ้นไปเด้อเบื้องซ้ายมันทาง หามเอ้ย ลูกลูกพี่เปียกตั้งแต่ตีสี่สี่สิบกว่าพุ่น พิกัดบ้านโนนประบากนะครับ สถานที่พ่อได้เหยียบตีนกันเด้อ <laughs> เออ บรรยากาศ โอ้ย กูเศร้า เอ๊ ป่านสิบ่ตกจักเทื่อเนาะอุ่นน่ะ <laughs> เอ้มันปิดฝาข้างรถนี่เด้อ ปิดฝาข้างละดึง เอาเต้นห้าห้าทั้งข้างกัน ดึงจองไว้ทั้งข้าง บ้าวแบนครับโสดโสดอีหลีครับบ้าวแบน ตอนนี้กำลังสาวครับ โอ้ยหำออกเลย ไอเอ็น สปอตไลท์เขาได้กับมันนั่นให้ลงอ่านตำขึ้น ปลักไฟเขาได้ห่วงกันนะ มาแดดออกแล้ว เป็นว่าล่างใหญ่แมงมุมออก เป็นล่างใหญ่แมงมุมให้ ไป การซักสิพิษกันครับ ผู้ประสบการณ์ครับ ใจเงาๆเพื่อนใจเงา
นี่นี่นี่เบิ่งการซักเขาไม่ได้เต้นนี่เขา
เออเบิ้งบักอันนี้ครับ เออ ฝนตกห้ำแต่ตีสี่ เออ ตกห้ำหัวหนาครับ หัวสวยแต่ตีสี่ ลูกน้องหัดกว่าตื่น ฮะขึ้นไปอีกอีก ฮอดหน่อยฮอดอันมองควาแล้วฮอดบันไดละขึ้นไปมันวิดบันไดละ บ่สูงแล้วมันไกล ตู้แสบดากครับ จากค่ายโรงงานเทือนอุดร อีกแบนอีกไปอีกอีกไปอีกอีก
เอาเต้นมาอันนึงมาให้อีกข้างนี่
เต้น
อันนี้อันนึงอยู่นี่ค่ะ
เต้นอะไรครับ
เต้นนั่นมาให้แขกนั่งไหมค่ะ
บ่บ่บังกันบ่ <laughs>
เอามานั่นให้เขาเจ้ากินเอาติ
แต่ว่าขันกลางขันกลางเต้นนี่บ่เห็นเทิงเวทีเลยเด้
กลางทั้งขอบเอาไหมไอ้
เมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อมีด
เออไปไปไปแขกคนนั้นแล้ว
<laughs>